ครับสวัสดีครับสมาชิกสวนทุเรียนมือใหม่ คืนนี้นะครับ ผมจะพามาดูยอดทุเรียนนะครับ ซึ่งเป็นยอดอ่อนนะครับ ซึ่งหลังจากฉีดฮอร์โมนไปแล้วนะครับ ตั้งแต่หกโมงเย็นนะครับ ช่วงนี้นะครับเวลาสามทุ่มนะครับ ผมมาดูนะครับใช้กล้องนะครับแล้วไฟฉายส่องก็จะเห็นภาพใบอ่อนของทุเรียน ซึ่งบิดงอโค้งไปด้านหลังนะครับ เขาเรียกว่า ทุเรียนใบถ้วยคว่ำนะครับเนี่ยอย่างภาพที่เห็นนี้แล้วครับ ก็บิดไปด้านหลังบางใบนะครับก็บิดครึ่งใบบางใบบางใบอ่อนนะครับจะเป็นเฉพาะใบอ่อนนะครับบางใบก็บิด ทั้งใบนะครับ เนี่ยอย่างภาพที่เห็นนี้แล้วครับมีจำนวนเยอะนะครับยกเว้นที่เป็น ยอดใบดาบนะครับใบดาบก็แค่งอนะครับ ครับสวัสดีครับสมาชิกสวนทุเรียนมือใหม่ เช้าวันนี้นะครับ จากคลิป วันวานนะครับที่ได้ฉีด สารเคมีแบบเข้มข้นเข้าไปนะครับ บังเอิญไปเจอใบอ่อนอย่างนี้นะครับเนี่ย เขาเลยแสดงอาการ บิดโค้งไปด้านหลังนะครับโค้งแบบนี้นะครับเนี่ยโค้งแบบนี้ ครับอย่างที่ที่ต้นคลิปครับอันนี้เขารับไม่ไหวนะครับก็เลยร่วง แต่วิธีการแก้ไขของผมก็คือใช้สาร ใช้ ใช้แมกนีเซียมนะครับ ใช้แมกนีเซียม สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับฉีดนะครับผสม หนึ่ง สอง สองซีซีกับน้ำหนึ่งลิตรนะครับค่อนข้างเข้มข้นนะครับ ใบเขาก็คืนนะครับคืน ก็บิดคืนนะครับเนี่ย บิดคืนแล้วครับเริ่มบิดคืนนะครับเนี่ย อันนี้ก็เริ่มโค้งคืนนะครับ หลายๆที่หลายๆตัวนะครับที่บิดคืนส่วนมากก็จะบิดคืนไปแล้วนะครับก็คือโค้งงอม้วนงอกลับคืนมานะครับจากที่ม้วนงอไปด้านหลังใบนี้ก็เช่นกันนะครับเนี่ย ครับเดี๋ยวไปดูต้นอื่นครับ ครับจากใบที่บิดเห็นไหมครับเนี่ย ครับเมื่อวานนี้ใบนี้บิด บิดม้วนไปด้านหลังนะครับเหลือนิดเดียวครับย้อนคืนแล้วนะครับ นี่ย้อนคืนแล้ว นะครับแล้วก็มาใบนี้อีกนะครับนี่ นี่ใบนี้นะครับก็บิดคืนตัวนี้ก็บิดคืนแล้วนะครับก็ถือว่าแก้ไขโอเคนี่ครับ โค้งงอครับบิดคืนแล้วนะครับนี่พวกนี้ก็เช่นกันนะครับมีหลายๆใบนะครับยอดนี้เช่นกันนะครับเนี่ย คืนนี้ผมก็ถ่ายยอดนี้แหละนะครับนี่นี่ยอดนี้ ที่มัน ม้วนคืนมากๆนะครับนี่ก็บิดคืนแล้วเขาคืนสภาพเดิมแล้วเนื่องจากว่า เหตุผลที่เราแก้เขาได้นะครับก็คือ อ ขอบขอบใบตรงนี้เขาอ่อนนะครับเนี่ยเขาอ่อนพออ่อนปุ๊บไปรับสารเคมีเยอะแบบเข้มข้นนะครับ เขาก็เลยรับไม่ไหวเขาก็เลยทำการบิดนะครับบิดตัว เนื่องจากว่าผิวเขายังอ่อนอยู่นะครับมันไม่เหมือนใบอื่นๆนะครับ <coughs> พอพอโค้งไปด้านหลัง ผมก็มาไปดูนะครับไปดูวิธีการแก้ ตอนแรกที่ผมใส่ลงไปนั้นนะครับมันจะมี ยา มันเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับเป็นเป็นสารนำเข้าทั้งหมดเลย นะครับแต่ไปดูแล้วมันเป็นสารสกัดชีวพันธุ์นะครับ ใส่เยอะ มันก็ไม่เป็นอะไรนะครับผมก็เลยมั่นใจว่ามันไม่เป็นอะไร เพราะเขาบอกใส่ใส่เยอะๆก็ไม่มีผลต่อพืชไม่มีโทษต่อพืชอย่างนี้เป็นต้นนะครับผมก็เลย ผมก็เลยตัดประเด็นนี้ออก ส่วนประเด็นที่สองที่ผมใส่ธาตุสังกะสีไป ผมก็ไป ดูข้อมูลในเรื่องของโทษโทษของธาตุสังกะสีที่ใส่เยอะเกินแต่ก็ไม่มีใครที่ ที่ที่ ระบุว่า มันจะเป็นในลักษณะใบม้วนนะครับม้วนม้วนม้วนงอไปด้านหลังนะครับ แล้วลักษณะของธาตุสังกะสีถ้าใส่ก็ก็กรณีที่ใบมันจะเล็กนะครับใบมันจะเล็กแล้วใบมันจะบิดงอใบมันจะเป็นหยัก แล้วก็ใบเป็นกระด้างส่วนมากก็จะเป็นในลักษณะประมาณนั้น ก็ก็ตัดไปนะครับแต่ก็ใส่เยอะพอสมควรนะครับเป็นธาตุเดี่ยวสังกะสีซัลเฟตนะครับ แล้วก็ผมก็ใส่ธาตุโบรอนนะครับ เท่ากันกับสังกะสีซัลเฟตนะครับ ใส่ ใส่เยอะพอสมควรผมกะผมไม่ได้ตวงนะครับเนื่องจากว่ามันมัน มันรีบสักหน่อยนึงนะครับก็คิดว่า มันไม่เป็นอะไรนะครับแต่บังเอิญว่าทั้งโบรอนทั้งสังกะสีสองอย่างรวมกันก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ แล้วก็เป็น ฮอร์โมนพืชของของประเทศญี่ปุ่นด้วยนะครับสองอย่างนี้รวมกัน นะครับสามอย่างสามอย่างรวมกันนะครับพอฉีดแล้วมันบิดผมก็ไปศึกษาในเรื่องของโทษของโบรอนนะครับโทษของโบรอน เขาบอกว่าถ้าใส่เยอะนะครับมันก็จะเป็นเป็นโทษต่อพืชนะครับมันก็เป็นโทษต่อพืชมันจะหมิ่นเหม่คาบเกี่ยวระหว่าง ใส่แล้วมันโอเคกับใส่แล้วมันไม่โอเคถ้ามากไปมันจะเป็นโทษต่อพืชนะครับผมก็สงสัยธาตุธาตุเดี่ยวโบรอนนะครับอย่างเดียวนะครับเนี่ย ที่บิดตัวนี้ก็บิดคืนแล้วนะครับไปดูที่ต้นคลิปนะครับภาพเดิม นะครับ <coughs> ผมก็เลยตัดสินใจว่าเอ๊ะมันม้วนไปด้านหลังใช่ไหมครับมันม้วนไปด้านหลัง ถ้าธาตุสังกะสีนะครับส่วนมากสังกะสีเนี่ย ธาตุสังกะสี ถ้าถ้ามัน ถ้ามันขาดธาตุสังกะสีมันก็จะเป็นลักษณะนี้ครับห่อเรือแต่อันนี้มันห่อไปด้านหลัง นะครับห่อไปด้านหลัง โบรอนนะครับประเภทของธาตุโบรอนเช่นกันผมก็เลยใช้วิธีการ ใบที่มันเป็นมันเป็นลักษณะใบอ่อนนะครับมันเป็นลักษณะใบอ่อนที่มันแสดงอาการนะครับ เพราะฉะนั้นเป็นใบอ่อนแสดงอาการทำอย่างไร มันจึงจะไม่อ่อนใบมันจึงจะไม่อ่อนผมก็เลยคิดในจุดนี้นะครับว่าทำอย่างไรใบมันจึงจะหายอ่อนนะครับ ผมก็นึกได้แต่แมกนีเซียมนะครับพอใส่เข้าไปปุ๊บใบเร่งแก่ครับมันเป็นใบเร่งแก่ผมก็เลยใช้ สอง มิลลิลิตร นะครับ สองซีซี บวกน้ำหนึ่งลิตรมาฉีดนะครับตอนสี่ทุ่มนะครับลองทดลองต้นนี้ดูนะครับปรากฏว่าม้วนคืนนะครับก็ถือว่าแก้ถูกจุดนะครับก็ถือว่าใบไม่ร่วงแล้วก็ใบไม่ไม่ไม่ เหี่ยวนะครับแล้วก็ไม่หล่นร่วงไปก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็ฝากเพื่อนสมาชิกนะครับว่าถ้าต้นถ้าต้นใดหรือครั้งใดที่เราฉีด ผสมยาเคมีสารเคมีไม่ว่าจะเป็นน้ำน้ำหมักหรือไม่ว่าจะเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไม่ว่าจะเป็นฮอร์โมนพืชอะไรก็แล้วแต่นะครับถ้าใส่เข้มข้นเกินไปพอฉีดแล้วใบอ่อนแสดงอาการโค้งม้วนงอไปด้านหลังแบบนี้นะครับม้วนม้วนนะครับหรือต้นคลิปนั่นแหละครับม้วนไปแบบนั้นนะครับ ให้รีบเลยนะครับใช้สารแมกนีเซียมนะครับแมกนีเซียมอาจจะเป็นพวกคีเลตก็ได้ครับหรือแมกนีเซียมซัลเฟตธาตุเดี่ยวก็ได้ครับผสมน้ำนะครับเมื่อคืนนี้ผมใส่ เป็นของคีเลตนะครับเป็นของคีเลตนะครับแบบ เข้มข้นนะครับใส่ สองมิลลิลิตร ต่อน้ำหนึ่งลิตรเขย่าฉีดทันทีเลยนะครับฉีดทุกยอดใบนะครับมันก็จะคืนอย่างที่เห็นนี้ก็เลยเช้านี้ ก็เลยเอา คลิปมาตัดต่อกันจากภาพที่ถ่ายเมื่อคืนนี้ที่ม้วนงอม้วนโค้งงอกับหลังนะครับตั้งแต่ต้นคลิปนะครับแล้วก็ทำเพื่อให้เพื่อนสมาชิกว่าถ้า ท่านใดไปเจอปัญหาแบบนี้นะครับด้วยความที่ที่ที่บังที่บังเอิญเหตุเหตุเหตุบังเอิญหรือเหตุหรือเป็นอุบัติเหตุของการผสมแบบเข้มข้นหรือผสมหลายอย่างจนทุเรียนรับไม่ได้ก็สามารถเอาไปใช้ในการแก้ปัญหาได้ระดับหนึ่งครับเช้านี้ก็คงจะฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเกร็ดสาระเล็กๆน้อยๆไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ